มะม่วงที่ได้รับ จี ไอ ของจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ แรกๆเนี่ยเกษตรกรจะขายมะม่วงได้ในราคาดีใช่ไหมคะ ส่งขึ้นห้างหรือส่งออกผลผลิตที่มันเกินความต้องการ ราคามันจะตกมากเลย แต่ข้างในคุณภาพยังดีนี่แหละค่ะ เราเอามาสร้างมูลค่าของมันนะคะ เอามาแปรรูปเป็นซอสค่ะ เราเริ่มต้นจากเราไปรับซื้อกระเทียมที่อยู่แม่ลาหลวงนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยจากคำขอความช่วยเหลือมา ก็ครั้งนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอากระเทียมตรงนี้ไปทำอะไร เรามีวัตถุดิบเด่นก็คือตัวมะม่วง เราก็ลองมาผสมผสมกัน ก็กลายเป็นซอสขวดเล็กๆ ก็ปรากฏว่าลูกค้าพอใจกับรสชาติที่เราทำไป แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ จนทำให้เราต่อยอดออกมาเป็นซอสมะม่วงจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เราได้ความเปรี้ยวหวานจากมะม่วง ซึ่งมันคือธรรมชาติเลย มะม่วงที่เก็บจากต้นนะคะ บ่มไปนะคะ วันที่สามเนี่ยค่ะ มันยังคงความเปรี้ยวอยู่ อันนั้นนะคะ คือน้ำส้มสายชูของเรา ส่วนมะม่วงที่เราอยากได้ความหวาน เราบ่มต่อไปค่ะ ถึง ห้าหก วันเลย เราจะได้มะม่วงหวานเจี๊ยบเลย อันนั้นคือรสชาติที่เอามาแทนน้ำตาลทรายค่ะ ให้ความเผ็ดอีกนิดนึง ได้พริกเข้ามา ได้ความหอมก็คือกระเทียมที่เราบอก ความเค็มก็คือเกลือ ซอสของเรามีซอสมะม่วงรสดั้งเดิมนะคะ แล้วก็ซอสมะม่วงสามรสจะเหมาะกับไข่เจียวไก่ทอดเด็กๆทานได้เลย ตัวสุดท้ายก็คือเป็นซอสสุกี้ค่ะ การปอกมะม่วงของเราเราจะมีกรรมวิธีนะคะ แยกเปลือก แยกเนื้อ แยกเมล็ดไว้ต่างหาก เปลือกของเราเอาไปหมักเป็น อี เอ็ม แล้วก็เม็ดของเราเอาไปสกัดน้ำมันค่ะ อยู่ในช่วงของการทดลองอยู่ เพราะฉะนั้นกระบวนการผลิตของเราเราไม่เหลือเศษทิ้งไว้ในสถานประกอบการของเราค่ะ เราก็ได้รับรางวัลจากหลายๆที่นะคะ ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เราก็ได้รางวัล อี อี ซี Select Best Service เราก็มีโอกาสได้ไปออกบูธต่างชาตินิยมมาก แล้วก็ว้าวมากเลย ก็เลยเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ กำไรของเราเกิดจากการที่เราได้แบ่งปันค่ะ แบ่งปันตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่ว่ารับซื้อผลผลิตของชาวบ้าน ให้ราคาที่ชาวบ้านพอใจนะคะ ไม่ไปกดราคาเขา ก็หลังจากรับมะม่วงมา มาทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราก็จะมีรายได้ไปด้วย เราก็คือผู้สูงอายุนะคะ ที่มามารวมตัวกันทำตรงนี้ เราอาจจะไม่ได้มีทุนมากมาย แต่ว่าเราเดินด้วยกำลังของเราค่ะ เราอาจจะเดินช้าคนอื่น แต่เราทุกย่างก้าวเราขอเดินด้วยความมั่นคงค่ะ